วันนี้นะครับก็จะพาลูกค้าเนี่ยนะครับมาดูผลิตภัณฑ์ไลโอนะฮะในขั้นตอนการผลิตทั้งหลายนะครับแต่แน่นอนว่าก่อนที่จะเข้าไปสู่แลบไปดูกระบวนการผลิตในโรงงานเนี่ยนะครับเขาก็มีกฎกติกาของเขาต้องล้างมือให้เรียบร้อยซะก่อนคือทุกอย่างต้องเป็นขั้นเป็นตอนทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราจะไปดูห้องของการเตรียมวัตถุดิบต่างๆนานาที่จะทำเจ้าไลโอเนี่ยแหละครับเดี๋ยวจะได้เห็นพร้อมๆกันด้วย อันนี้คือว่านหางจระเข้ก็คืออะโลเวราสดคำว่าอะโลเวราสดเนี่ยนะฮะต้องผ่านกรรมวิธีที่หมักสกัดให้ดีที่สุดนะฮะเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติจริงๆออร์แกนิกจริงๆเนี่ยให้ดูเลยหลังจากขั้นตอนนี้แล้วปุ๊บ
เราจะไปที่ห้องผสม ซึ่งเราจะต้องนำวัตถุดิบหลักเนี่ยไปผสมกับส่วนผสมอื่นๆ
เพราะฉะนั้นส่วนผสมอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูนะครับว่าจะเอาไปผสมกับตัวไหนบ้างอ่ะเดี๋ยวไปดู ตรงนี้เป็นถังผสมพิเศษนะฮะได้มาตรฐานในการผสมส่วนผสมต่างๆนานานะครับไม่ใช่เอาไปเทใส่แล้วไปกวนเองกวนกันอะไรไม่ได้ต้องอย่างนี้เท่านั้นนะไม่งั้นมันอาจจะมีการติดเชื้อได้อย่างที่บอกไปว่าไลโอทั้งแชมพูสระผมทั้งครีมนวดเนี่ยนะฮะอยู่ในตลาดเมืองไทยมาเนี่ยสิบแปดปีแล้วแต่แน่นอนครับว่าเราควรจะต้องเสริมประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นขึ้นไปนะฮะก็เลยมีการคุยกับนักวิจัยคิดค้นเป็นโทนิกขึ้นมาโทนิกอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าจะมีสารตั้งต้นที่ไปช่วยเรื่องราวของหนังศีรษะแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยนะฮะขึ้นเร็วทั้งหมดเนี่ยถึงแปดตัวด้วยกันนะฮะ อ่ะโอเคนะครับอันนี้เราก็มาอีกจุดหนึ่งนะฮะตรงนี้เป็นจุดบรรจุภัณฑ์นะครับว่าเขาบรรจุไลโอยังไงอันนี้คือจะเป็นตัวที่อัดนะฮะอัดแล้วก็ใส่เจ้าตัวแชมพูสระผมลงไปในขวดพอถัดไปอีกอันหนึ่งก็จะเป็นแพ็คฝาลงไปพอหลังจากที่ตรงจุดนู้นแล้วเขาก็จะผ่านมาทางฝั่งนี้โดยใช้สายพานนะครับแล้วตรงจุดนี้ฮะเห็นไหมฮะตัวนี้คือตัวยิงวันเดือนปีเกิดที่จะหมดอายุอย่างอันเนี้ยดูนะที่ก้นมันไม่มีเห็นไหมนี่คือเอาให้เห็นกันแบบทุกขั้นตอนจริงๆนะเสร็จปุ๊บเขาจะวางแบบนี้อ่ะผมวางนะมาละตึ๊ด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 เสร็จอ่า เอาละฮะก็คือเมื่อกี้เนี้เราไปดูมาเกือบจะทั้งโรงงานแล้วแต่สิ่งหนึ่งซึ่งขาดไม่ได้เลยขั้นตอนของ คิว ซี
ตัวแรกนะครับจะเป็นตัววัด พี เอช ซึ่งผมบอกแล้วว่า พี เอช เนี่ยจะมีผลต่อหนังศีรษะต้อง control ให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสม
อันนี้ก็จะเอาวัสดุบรรจุภัณฑ์ของเรานะคะ จะใส่น้ำเข้าไปเพื่อจะทดสอบการรั่วซึมจะวัดที่ สี่ร้อย มิลลิลิตรตลอด
ก็คือเหมือนกับเป็นแรงอัดลงไปเพื่อให้เห็นว่าไอ้ขวดเนี้ยมันรั่วหรือเปล่า
ใช่ ใช่จะรั่วหรือเปล่า เราทดสอบการรั่วของเขาค่ะ
โอเคอ่าก็คือมีการวัดโดยใช้เครื่องวัด ตรงนี้น่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะก็เรียกว่าเป็นห้องชิงจะเป็นการห่อกล่องของผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะบรรจุอีกทีหนึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลที่พาไปดูนี้นะครับก็คืออยากให้เห็นขั้นตอนการผลิตนะครับของโรงงานที่มีคุณภาพนะครับมี ไอ เอส โอ ยืนยันรับรองถึง หก ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็ขั้นตอนการผลิตของไลโอซึ่งจะเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของคุณนะครับมีแชมพูครีมนวดผมแล้วก็โทนิกเนี่ยนะครับและแน่นอนนะครับว่าไลโอนะครับจะเข้าไปช่วยดูแลเรื่องราวของเส้นผมที่ขาดหลุดร่วงหรือผมที่ร่วงไปแล้วให้ขึ้นใหม่ที่สำคัญไปกว่านั้นครับชะลอผมหงอกก่อนวัยนี่นะฮะสำคัญมากๆนะครับก็อยากให้คนไทยแล้วก็ลูกค้าได้ช่วยกันใช้แล้วก็จะได้มีสุขภาพผมที่ดีนะฮะมีหนังศีรษะที่แข็งแรงนะครับ กรรชัยกำเนิดพลอย ไลโอกำเนิดผม